ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนนะครับเรื่อง อักษรศิลป์นะครับใน Photoshop นะครับผม อ่ะมาเริ่มกันเลยนะครับ นี่ครับพอเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าต่างแบบนี้นะครับ เราก็ต้อง create ขึ้นมาใหม่นะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษกัน โอเค ครับเราก็จะได้ค่าหน้ากระดาษเปล่าๆมานะครับผม นี่ครับ นี่ครับเรา จะสร้าง background ขึ้นมาก่อนนะครับผม ผมสร้างแบบ ง่ายๆเลยนะครับนี่เป็น background โอเคครับได้แล้วครับ ต่อไปนะครับผมจะสร้าง layer ขึ้นมาอีก layer หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะเป็น layer ของ text เรานะครับ เราจะมาเลือกตัวหนังสือตรงนี้ครับ วันนี้ผมจะใช้เป็นไทยสารบรรณนิวนะครับ ขนาดร้อย point นะครับผมแล้วก็ stroke นะครับ พิมพ์ไปผมอาจจะพิมพ์ว่า test นะครับ test ขนาดร้อย point นะครับส่วนตัวเลือกสีตรงสีก็ตรงนี้นะครับ สีอะไร เอา สีเหลืองนะครับ นี่นะครับตัวหนังสือมันดูธรรมดาธรรมดาไปใช่ไหมครับ เห็นว่ามันธรรมดาปุ๊บ นี่ครับเราก็อยู่ตรงแถบแถบเลือกสีตรงสีนะครับจะมี รูปคล้ายๆรูปตัว T นะครับ นี่ครับ เราคลิกเข้าไปครับ นี่เราจะมีสไตล์ให้เราเลือกครับอย่างเช่น Arc นี้ก็นี่ครับ Arc Lower Upper อย่างเงี้ยครับ เราก็เลือกไปนะครับว่าเราจะใช้แบบไหนนะครับ สำหรับผมผมใช้ Arc ธรรมดานะครับ Arc ธรรมดาก็ โอเค กดโอเคไป ปึ๊บ ได้มาแบบนี้แถบทางขวามือนะครับจะมีสไตล์นะครับอยู่ทางแถบ layer นะครับจะมีสไตล์ คลิกเข้าไปครับสไตล์ สไตล์ตรงนี้มันจะให้มาแบบสำเร็จรูปเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับจะมีให้เลือก พอเราเลือกสไตล์ได้แล้วนะครับแล้วก็กลับมาที่ layer นะครับ นี่ครับ layer นะครับ แล้วก็มา double click ที่ layer นะครับ ปึ๊บอ่าก็จะขึ้นมาครับเป็น แถบ Drop Shadow Inner Shadow อะไรอย่างเงี้ยนะครับให้เรา จัดการเกี่ยวกับตัวอักษรของเราเองนะครับผม ผมเลือก Drop Shadow แล้วกัน จะมาเติมสีของมันนะครับเติมสีเงาของมัน นี่นะครับ ระยะห่างของเงา บีดครับอ่าความเข้มอะไรเงี้ยครับไซส์อะไรเงี้ยครับอ่าโอเค ประมาณนี้ครับ แล้วก็ inner แล้วแต่เราจะเลือกครับผมก็มี inner glow อะไรเงี้ยครับ แมวก็เอาออกได้อะไรเงี้ยครับ stroke อะไรเงี้ยครับ เราพอใจแล้วเราก็กดโอเคเข้าไปปุ๊บนะครับมันก็จะเป็นตัวหนังสือที่ สวย ขึ้นกว่าเดิมครับผม ครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม พบกันใหม่บทเรียนหน้าครับ สวัสดีครับ